โอ้ย ตายละ โอ้ยสะบัดผิด ไป เราไปซ้ำไอ้ หมายคลองเมื่อวานอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ คลิปนี้ วันนี้ก็มากับ หน้าไม้ตัวเก่านะ ก็คือเป็น แบบกำคอ นี่ แบบกำคอแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมเนี่ย นี่เลย มันเป็นหน้าไม้อันเก่าอันเดิมของผม แรกๆเลยนะครับ ไม่ได้ใช้มานานละวันนี้ก็เลยกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง ก็ใส่ roller ครับนี่สวยๆเลย เอามาลุ้นกันว่า หน้าไม้อันเก่านะ มันจะหมานหรือเปล่า <laughs> นี่แหละ ขออีกวันหนึ่งซ้ำอีกวันหนึ่ง ดูสิ จะเป็นยังไง ไปเดี๋ยวเราเจอกันที่บนห้างเลยครับที่ผมขึ้นเมื่อวานนะ ถ้ามันไม่ขึ้นยังไงเดี๋ยวเราจะเลาะตามคลองสำหรับ คลิปนี้ ไปลุยกัน มันมาถึงแค่ตรงโน้นนะครับแล้วก็ตีกลับโอ้ปลา ฉลาดชิบหาย วิ่งแล้วสายวิ่งแล้วครับ สายวิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้โห โอ้โหติดกอหญ้า ตายละ ก่อน มันฉลาดมากเลยนะท่านผู้ชม มันลอยอยู่นู่น ลอยผิวน้ำมาใกล้ๆแถวนี้มันดำลึกลงไปเลยหายจ้อยมาโผล่ที่นี้โน่นครับใต้น้ำ โอ้โหติดกอหญ้าตายละ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้โห เอ้ยแต่มันก็ติด ลูกดอกน่าจะติดครับ ปลาเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะผมว่า โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เล็งตัวใหญ่สุดแล้วเนี่ย โอ้ยหน้าไม้อันเก่าก็หมานคือเก่าครับท่านผู้ชม แบบกำคอ เคยกินปลามันก็กิน โอ้มาแล้วกลับมาแล้ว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  โอ้โห ปกติผมจะดึงเอานะ กลัวมันหลุดดึงไปดึงมาเดี๋ยวก็อันนี้อีก มาแล้วครับมาแล้ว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  โอ้โหแดงก่ำเลย ไม่ใช่เลือดนะครับปลา โอ้โห โดนหัว ถึงว่าอยู่ว่าสายวิ่งช้า น็อกเลยตัวนี้ โน่นเลยนะครับโยน ที่เก่าเมื่อวานนั่นแหละ โอ้ย ตายละ โอ้ยสะบัดผิด โอ้ย ตายละ โอ้ยสะบัดผิด โอ้ย ตายละ โอ้ยสะบัดผิด ตาย โอ้ยนอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงครับ แป๊บนึงแป๊บนึง ท่านผู้ชมเว้ย มาโดนหัวมันไปไหนไม่ได้ มันนอนอยู่ ก่อนก่อนก่อน ต้องไปคุบครับ ต้อง มันขึ้นมาแล้วมัน โอ้มันจะไปมันจะไป โอ้ ได้อยู่ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ ตายตายตาย โน่จะไม่ได้กินละ ดู โอ้ มันโชคยังดีท่านผู้ชม คือมันโดนหัวนี่แหละ นี่ มันโชคยังดี มาโดนหัวก็เลย มันไปไหนไม่ได้นะครับลงน้ำมันก็น็อกอยู่แถวๆนั้นแหละดีน้ำมันใส โอ้ย โชคดีไปตัวนี้ นึกว่าจะไม่ได้กินละ กะจะโยนครับ โยนแล้วปลามันดิ้นมันหลุดไปด้านหลังลงน้ำ <laughs> โอเคเก็บก่อน ตัวโลกว่าแน่นอนตัวนี้นะ วิ่งแล้วครับสายวิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้วครับ โอ้โน่นโน่นโน่นโอ้โหมันกระชากครับ ฝั่งโน้นโน่น เข้าฝั่งโน้นเลย นี่ผมจะดึงเลยนะ มันจะบาดมือหรือเปล่า ถ้าตัวใหญ่นี่ไม่แน่นะครับบาดมือได้ อย่าลอกเลียนแบบถ้าตัวใหญ่เนี่ย สายพีบาดมือได้นะครับ โอ้โห ติด พันไว้นี่ก่อน ลงไปเอาดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะไม่ได้เอานะ อย่างน้อยก็หมาน น้อยก็หมานแหละ โอ้ โอ้ รู้สึกว่าจะชันน่าดูเลยครับ สาย PE อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหอย่างตึง สงสัยริมน้ำนู่นละมั้งนี่ โอ้ ย มันต้นอะไรเนี่ย ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันบอกได้นะครับ ผมไม่รู้มันเป็นต้นอะไร เนี่ยมันติดอยู่เนี่ยท่านผู้ชม อุ้ย โอ้โห หมานหมอนหมอน หมอนป่าน้องห้องป่าปี ถ้าสีหือดีให้บอกทั้งพี่ทั้งน้อง มาให้ยิง โอ้ย ไซส์อวบอวบอ้วนอ้วน ได้แล้วนี่ แรก เก็บ ลกมาก โอ้ เดี๋ยวเรามาสรุปปลากัน ปลาก็อยู่นี่แหละที่รถนี่แหละ นี่ มาสรุปปลากับ หน้าไม้กำคอนะครับ สำหรับ คลิปนี้ โอ้ มา สรุปปลากัน ที่โล่งๆดีกว่านี่ เท นี่ท่านผู้ชม โอ้โห โลกว่าเห็นนะครับ มีตัวหนึ่งน่าจะประมาณโลหนึ่งนี่แหละ นี่แหละตัว นี้แหละ กิโลเนี่ย โลสี่ น่าจะไม่ต่ำกว่าโลนะผมว่าแต่ละตัว ตัวที่สองตัวที่ใหญ่ลงมา โล 4เหมือนกัน สองตัวนี้โล 4ตัวสุดท้าย นี่ ตัวนี้ก็อยู่ที่โลกับอีกขีดหนึ่ง โอเค ก็ได้อยู่3 โล 9ครับ มีตัวหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่า มันล่องมา ไวนะครับคือได้ตัวแรกแล้วเนี่ยตัวที่สองมันล่องมานะครับก็เลยไม่ทันได้ถ่ายก็เลยยกซัดเลย โอเคก็ไม่เป็นไร ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านผู้ชมนะแล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับผม ไปละหิวข้าว